มาดำเลยดำขึ้นเที่ยเดียวเลย ยายกินแบน ก้อนข้าว ยายกินข้าวง่ายป่นปลา ผักแล้วผักแข้งขมผักซี ซีลาวผักหอมป้อมผักบัวผักขามหวาน ตักป่นไปค้นใส่ข้าวอย่าสดป่นไม่แม่นแนวสด ไม่แม่นต้ม แซ่บบ่ยาย
แซ่บ มันเป็นเนื้อแซ่บ
ป่นปลากับหมกหน่อไม้